พระปิดตาวัดสะพานสูงประกอบไปด้วยผงวิเศษต่างๆ ซึ่งได้จากการลงเลขยันต์ และบริกรรมคาถาตามแบบโบราณอาจารย์ ได้วางไว้เป็นแบบฉบับ สำหรับการสร้างพระปิดตาวัดสะพานสูง ท่านสำเร็จด้วยผงโสรบมงคลและไตรสรณคม เป็นหลัก นำมาผสมกับส่วนผสมอื่นๆเสร็จแล้วจะแบ่งผงเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง นำไปผสมสร้างพระปิดตาเสียครึ่งหนึ่ง และคราวต่อไปเมื่อจะสร้างพระปิดตา ผงเก่าก็จะผสมกับผงใหม่เคล้าด้วยกัน เลขแบ่งไปใช้ทำพระปิดตา อย่างนี้สืบทอดตกกันมาจนถึงยุคหลวงพ่อทองสุขก็มีการจัดสร้างทำตามแบบฉบับโบราณตามหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามทุกประการ ก่อเกิดคุณวิเศษอเนกอนันต์เป็นเลิศทางคุ้มครองป้องกันภัยก่อเกิดลาภสวัสดิผล วันนี้เรามารับชมพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขพิมพ์ว่าวจุฬาเล็ก รูปทรงเป็นพระนั่งปิดตาเห็นรายละเอียดรอบองค์ หรือที่เรียกว่าพระลอยองค์ มีโครงสร้างกายวิภาคที่งดงามศิลปะโดดเด่น ส่วนเนื้อพระหลวงพ่อทองสุขนั้นท่านจะทราบว่าท่านจะนำผงพุทธคุณต่างๆคลุกเคล้าผสมน้ำมันตังอิ้วเป็นตัวประสานเมื่อส่องเนื้อพระแล้วจะแลเห็นมวลสารเป็นผงผสมน้ำมันเหลืองฉ่ำนวลยิ่งชวนหลงไหลในการส่องพระยิ่งนัก รักของหลวงพ่อทองสุขจะจุ่มรักบางๆสวยบ้างไม่สวยบ้างรักจะมีหลายแบบหลวงพ่อทองสุขจะใช้รักตามที่มีที่ใช้อยู่ก็ตามที่ลูกศิษย์จะนำมาถวาย คุณผู้ชมครับเมื่อเราทราบพิมพ์ การจัดสร้างว่าพระองค์นี้เป็นพิมพ์อะไรเราก็จะทราบยุคการจัดสร้างพระพิมพ์ว่าวจุฬาเล็กของหลวงพ่อทองสุขนั้นจัดสร้างอยู่ในยุคกลางกล่าวกันว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าถึงสองพันห้าร้อยสิบหกอยู่ในยุคกลางเนื้อหามวลสาร และอายุพระก็ต้องมากกว่าห้าสิบปีบวกลบเห็นจะได้ต้องดูความเก่าของเนื้อพระให้ได้ด้วยนะครับ องค์นี้เป็นรักที่จุ่มแบบธรรมชาติดูง่ายและก็ถึงยุคเพื่อนๆจดจำนะครับรักเป็นรักดำสำหรับองค์นี้ รักของหลวงพ่อทองสุขมีหลายแบบ ก็พยายามจะนำเสนอทุกรูปแบบให้เพื่อนๆได้ร่วมศึกษากันนะครับ เมื่อเราทราบพิมพ์เรามาดูเนื้อดูรักเห็นไหมครับ โดยรวมกันก่อนนะครับก่อนจะดูเจาะลึกทุกรายละเอียดขององค์พระ ถ้าเจอพระแบบนี้เพื่อนๆจะดูง่ายสบายตาเห็นไหมครับพระจะสวยเดิมๆการจุ่มรักจุ่มรักติดบางๆ บางจุดที่มีรักหนาเห็นไหมครับก็คือจุดที่รักไปรวมตัวกันเป็นก้อน เมื่อดูฐานพระเห็นไหมครับ ฐานก็มีความสำคัญ สำคัญอย่างไรเพื่อนๆต้องจดจำรูปทรง นะครับ คือวิชาเลขาคณิตนะครับ รูปทรงของฐานพระ พระมีความหนาความเว้าความโค้ง ส่วนไหนของฐานพระ บล็อกประกบจะอยู่กึ่งกลางนะครับสำหรับพิมพ์ว่าวจุฬาเล็ก เมื่อเราดูด้านฐาน เรามาดูด้านเศียรกันบ้าง เห็นไหมครับ บล็อกประกบจะอยู่กึ่งกลาง ฐานล่างฐานบน เศียรพระมีความอวบอูม โค้งมน มือที่ปิดบังใบหน้าไม่มีนิ้วมือ นูนจุดนี้ส่องจากด้านบนเศียรพระนะครับ ให้เห็นสังเกตดู หัวไหล่ที่โค้งมน ข้อศอกที่โค้งมน มี ระดับศอกที่เท่าๆกัน แขนที่กางออกเป็นรูปว่าวจุฬา ลักษณะคล้ายว่าวจุฬาจึงเป็นที่มาของพิมพ์ว่าวจุฬา แขนล่ำ มีร่องไหปลาร้าเล็กน้อย เห็นไหมครับ เป็นหลุมลึกอยู่ตรงลำแขน หัวไหล่โค้งมนนะครับ รูปทรงพุทธศิลป์สวยงามนะครับ สำหรับพิมพ์ว่าวจุฬาเล็ก เราดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับ สำหรับพระแท้ดูง่าย ส่องด้วยกล้องขนาด สิบเอ็กซ์ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันแบบชัดๆ พระแท้รักติดแน่น ไม่หลุดล่อนง่าย สะกิดอย่างไรก็ไม่หลุด การปาดแต่งพิมพ์ จดจำรายละเอียดกันให้ดี การเว้าโค้งที่เอว เห็นไหมครับ เป็นหลุมลึก พระมีความหนานะครับ ในพิมพ์ว่าวจุฬาเล็ก เห็นไหมครับ ตรงนี้เว้ามีมิติที่สวยงาม พระมีผิวที่ตึง แน่นกดในแม่พิมพ์ เอวเป็นเอว เห็นไหมครับ เนื้อรักที่มีการจับกันเป็นก้อน เป็นหลักพิจารณาให้ดูพระแท้ได้อย่างสวยงาม จุดที่รัก หลุดล่อน เราจะเห็นเนื้อพระเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมน้ำมันเหลืองฉ่ำนวล นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือหลักพิจารณาพระแท้ ส่วนที่เว้าโค้ง เห็นไหมครับ ตั้งแต่เอวและต้นคอ พุทธศิลป์แกะได้งดงามนะครับ เห็นไหมครับ แม้แต่ต้นคอนะครับ จะมีเว้าโค้งที่สวยงาม คอหนา เห็นไหมครับ องค์นี้ รูปทรงคอจะหนา เอวเป็นเอว พระมีความหนานะครับ พิมพ์นี้ต้องล่ำล่ำ ไม่ผอมบาง ในการดูพิจารณาพระพิมพ์ว่าวจุฬาเล็ก เห็นไหมครับ พยายามส่งเนื้อเห็นไหมครับ เนื้อผงน้ำมันเป็นสูตรสำเร็จในการจัดสร้างพระปิดตาของหลวงพ่อทองสุข รูปทรงใต้ฐานเห็นไหมครับ พยายามจดจำให้แม่น แล้วเพื่อนๆจะได้พระแท้ถูกพิมพ์ ถูกเนื้อ ถูกอายุ การเวลาการจัดสร้าง พระบางพิมพ์ของหลวงพ่อทองสุขอาจจะมีการย้อนพศเพื่อจัดสร้างใหม่ในยุคหลังๆ ก็ต้องจดจำเนื้อหามวลสารกันให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ พระมีอายุเกือบ ห้าสิบ ปีบวกลบ หรือ ห้าสิบ กว่าปีบวกลบ เพราะเราไม่สามารถระบุปีพศที่แน่ชัดในการจัดสร้างพระปิดตาของหลวงพ่อทองสุขได้ เมื่อเพื่อนๆได้ส่องพระแท้ จำพระแท้บ่อยๆ เพื่อนๆก็จะมีความรู้ในความสามารถในการดูพิมพ์ต่างๆได้อย่างดีนะครับ พยายามจดจำพิมพ์ให้แม่น แยกยุคให้ออก จะดูรักดูอายุความเก่าได้ เห็นไหมครับ แขนที่กางออก เหมือนว่าวจุฬา แต่ถ้าเป็นว่าวจุฬาของหลวงปู่เอี่ยมนั้น ต้องว่ากันที่หลายๆร้านแล้วนะครับ สำหรับว่าวจุฬาเล็กของหลวงพ่อทองสุข ก็ได้รับความนิยมขึ้นตามลำดับในปัจจุบันนี้ วันนี้เล็กมากมีสถานีพระเครื่อง ก็นำพระแท้มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ การวางขา ขาขวาทับขาซ้าย แซะร่องลึกพอประมาณ ไม่ลึกมากเกินไป ไม่ตื้นเบอร์เกินไป ดูพระแท้ จดจำกันให้แม่น ในการศึกษาก่อนสะสมหน้าท้องพิมพ์ว่าวจุฬาไม่มีสะดือนะครับ เห็นไหมครับ ผิวพระจะมีความตึงแน่นในการกดแม่พิมพ์ แต่ที่เป็นเม็ดๆนั้นเป็นธรรมชาติการยุบย่อนของผิวพระ และเม็ดรัก รักที่จุ่มมีผลต่อองค์พระนะครับ รักที่ไปฝังอยู่ตามซอก ก็ให้ดูให้ดีนะครับ ว่าฝังเพราะรัก ไม่ใช่ฝังเพราะถอดพิมพ์มาหรือตื้น แท้จริงพระองค์นี้แขนจะมีความลึกคมชัดนะครับ เนื้อพระส่วนมากเพื่อนๆจะสังเกตได้ที่ตะเข็บ เพราะเป็นจุดที่เราสัมผัสบ่อย และเป็นจุดส่วนสูง ที่มาของหลังตุ่มนี่เห็นไหมครับ ที่หลังจะมีตุ่ม บางคนก็มองเป็นเลขหนึ่งไทย บางคนก็เป็นตุ่ม หรือบางคนก็เรียกพิมพ์เนื้อเกินด้านหลัง แต่โดยรวมคือพิมพ์ว่าวจุฬาเล็ก พิเศษตรงตุ่ม ก็มีความสำคัญในการดูตำหนิแม่พิมพ์ที่ชัดเจน เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงอยู่นะครับ ในปัจจุบันนี้ พระมีความอวบอิ่ม ตึงแน่น พระแท้ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ผอม ไม่ตื้น ไม่เบลอ พระ ถึงไม่ใช่เป็นพระเหรียญ เป็นพระเนื้อผง ก็ต้องดูผิวให้ตึง เช่นกันนะครับ เพื่อนๆผู้นิยมสะสมพระปิดตาสายวัดสะพานสูง วันนี้คลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับนักสะสมมือใหม่ในการที่จะเข้ามาสะสมพระปิดตาสายวัดสะพานสูง โดยเฉพาะยุคหลวงพ่อทองสุข จดจำพิมพ์ให้แม่น จดจำเนื้อหามวลสารให้แม่น จดจำรักและอายุการใช้งาน ตามสภาพการใช้งาน เพื่อนๆต้องแยกกันให้ออกนะครับ สภาพ พระเก็บรักษาอย่างดีกับพระสภาพใช้มา มีหลักพิจารณาดูกันอย่างไร ศึกษาก่อนสะสม ท่านก็จะได้พระแท้มาครอบครองอย่างแน่นอน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังคำบรรยาย การดูพระแท้ พระปิดตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี